โอเค banlist อันล่าสุดของ Master Duel ก็ประกาศมาแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง โซน Unlimited ก็จะมีตัว Trickstar Light Stage จาก 2 ไป 3 Chronograph Sorcerer จาก 1 ไป 3 มีแค่นี้กับโซน Unlimited แล้วก็ Semi Limit Lightning Storm จาก 3 เหลือ 2 ใบ แล้วก็โซน Limited ก็จะมีตัว Shifter ชิรายุกิจัง แล้วก็ Psy-Framegear Gamma ที่โดนลดเหลือ 1 ใบหมดเลย แล้วก็โซนที่โดนแบนก็จะมีตัวไอ้ Pot of Prosperity จาก 1 เหลือ 0 Full Change ก็หน้าตาประมาณนี้ครับ ไอ้โซนที่เป็น Unlimited เนี่ย ไอ้ตัว Trickstar Light Stage อะเนาะ ก็เป็นการ์ดที่บอกว่าแปะแล้วปั๊บ คุณจะได้search Trickstar Monster 1 ตัวจากใน deck ขึ้นมือ แล้วก็ 1 ครั้งต่อ turn คุณสามารถที่จะชี้การ์ดที่เซตอยู่ในแผงหลังของฝั่งตรงข้าม 1 ใบ แล้วก็ไอ้ตลอดเวลาที่ใบเนี่ยมันหงายหน้าอยู่บน field zone อะไอ้การ์ดที่ชี้ใบนั้นอะจะไม่สามารถ activate ได้จนกว่าจะ end phase แล้วก็ในตอน end phase เนี่ยฝั่งตรงข้ามจะต้องสั่ง activate ไอ้ใบนั้น ถ้าเกิดว่าไม่สั่ง activate ก็จะโดนส่งใบนั้นลงสุสานไปแทน แล้วก็ทุกครั้งที่ Trickstar Monster ที่เรา control ทำการยิง damage ใส่ฝั่งตรงข้าม ใบนี้ก็จะยิงแถมไปอีก 200 damage มันก็เป็นไอ้ deck แนวสาย burn อะเนาะไอ้ตัว Trickstar เนี่ย แต่ว่าในตอนช่วงหลายปีหลังมาเนี่ย ผมไม่ค่อยเห็นมันในอันนี้แหละ ใน rank ในอะไรพวกเนี้ยเนาะ ไม่ค่อยเจอเลยครับเจอน้อยมากๆ มีคนเล่นขึ้น Master One ได้อยู่ตรงนี้เนาะตอน November วันที่ 16 ปี 2024 แต่ว่าก็แค่คนเดียวอะนะก็เป็น Trickstar ที่เล่นกับ Sky Striker แล้วก็ใส่พวกไอ้คาชาเฟนเรียไปด้วย แล้วก็ตัวบิสเตดด้วย แล้วก็hand trap เยอะๆ อะไรแบบเนี้ย ใส่ของ Dogmatika ด้วย ปลดมา 3 ใบก็ไม่น่ามีผลอะไรขนาดนั้นกับไอ้ตัวเวท field เนี่ยนะ คือมันน่าจะแบบไม่สามารถ keep up กับไอ้ตัว meta ในยุคปัจจุบันได้แล้วละมั้งกับไอ้ตัว Trickstar เนี่ย เพราะงั้นก็โอเค ปลดมาก็ไม่มีปัญหาอะไร แล้วก็Chronograph Sorcerer ไอ้ใบนี้เนี่ย ไม่ต้องไปดูเอฟเฟกต์อันอื่น ดูแค่เอฟเฟกต์อันนี้พอ ที่มันบอกว่าถ้าเกิดว่าเห็นการ์ดที่เรา control ถูกทำลายจาก battle หรือว่าการ์ดเอฟเฟกต์เนี่ย ใบนี้จะสามารถโดดจากมือคุณได้ แล้วก็โดด monster อีกหนึ่งตัวจากบนมือคุณตามมาด้วย ก็เอามาเล่นกันแค่นี้กับไอตัว Chronograph เออเป็นการ์ดที่ใส่กันแค่ใบเดียวเนาะเพราะว่ามันโดน limit ก่อนหน้านี้ครับ แต่ก็ยังเห็นมีการ see play อยู่ตลอดกับไอตัว Chronograph แต่ว่า see play กี่เปอร์เซ็นต์วะไอตรงนี้ไม่ขึ้นเปอร์เซ็นต์ด้วย <laughs> โอเค เดี๋ยวดูใน Deck List Top 16 หน่อย มีการใส่ไหม top 16 ไม่ใส่ครับมีแค่คนเนี้ยที่ใส่ ไอคนล่าสุดที่ขึ้น Master One ในตอนวันที่ 12 November เนี่ยเนาะก็คิดว่าปลดมาก็ อาจจะ buff ตัว Pendulum Magician ได้นิดหนึ่งละมั้ง แต่ผมไม่รู้ว่า มันคุ้มหรือเปล่าที่จะใส่ใบนี้ 3 ใบอะ <laughs> ก็รอดูกันไปครับกับไอตัว Chronograph เนี่ยเนาะ แต่มองว่าไม่น่าจะส่งผลขนาดนั้น ส่วนไอ้ที่เหลือเนี่ย ทั้งที่โดนแบนแล้วก็ที่ limit แล้วก็ที่ semi limit เนี่ย ส่วนมากจะโดนเพราะเทนไปดราก้อน ไอตัวเทนไปดราก้อนเนี่ย ในตอนช่วงนี้มันเป็นช่วงที่เขากำลังขายการ์ดมันอยู่เนาะ แล้วมันไม่สามารถไป limit ตัว deck มันตรงๆได้ ก็เลยแบบต้องมาโดนใบอื่น อย่างตัว Pot of Prosperity เนี่ย ก็คือเป็นการไอ้ลดความเสถียรของตัว deck มันให้ deck มัน brick มากขึ้น แล้วก็ตัว Shifter กับไอตัวแกมมาแล้วก็ Lightning Storm เนี่ย ก็ไปลดในส่วนที่เป็น Hand Trap แล้วก็ในส่วนของ Board Breaker แบบเนี้ยเนาะ ก็แอบดีใจนิดหนึ่งกับการที่ Shifter มันเหลือหนึ่งอะนะ เพราะว่าผมเล่น Phantom Knight อะเนาะเป็น deck main แล้วแบบเจอ Shifter มันก็จะเจ็บมากๆ <laughs> ครับ ก็เลยแบบโอเค ดีใจที่มันเหลือหนึ่งแกมมาก็ด้วย แกมมานี่ผมรำคาญมากในช่วงหลังเนี่ย คือโดนโคตรบ่อย <laughs> ก็เลยแบบ ต้องพยายามเพลียเราไอ้ตัวแกมมาอยู่ตลอดอะเนาะ โอเค เหลือหนึ่งแล้วก็น่าจะเจอมันน้อยลง ส่วน Lightning Storm อันนี้ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีหรือเปล่า ที่มันเหลือ2ใบเนี่ย แต่ก็ พอนึกดูแล้วเนี่ยก็ มีตอนที่ผมโดนมัน อันนี้อยู่นี่หว่า <laughs> ครับก็น่าจะดีแหละมั้ง กับไอตัว Lightning Storm เนี่ย คือช่วงหลังมันเป็นเมตาเทนไปอะเนาะ มันก็จะเจอเยอะหน่อย เพราะงั้นก็ ลดลงสักนิดนึง แล้วก็ Fairy Tail Snow อันนี้โดนเพราะไอตัว Tearlament ที่เขาเอาไปเล่นในสาย FTK คือมันจะมี Tearlament Light Lord ที่เขาทำไอ้ตัวฉลามตัวอันไหนมาวะ ไอตัวฉลามแรง3อะเนี่ย ไอตัว Aggro Shark เนี่ย ตัวเนี้ยมันสามารถที่จะยิง life point ได้ ตามจำนวนไอ้การ์ดที่โดน banish ใบละ 100 damage อะไรแบบเนี้ยครับ แล้ว Fairy Tail Snow ก็จะทำการ banish การ์ดจากสุสานไปเยอะๆเนาะ stack ไปเยอะๆ แล้วใบนี้มันก็จะยิงแรงขึ้นเรื่อยๆ อะไรแบบนั้นครับ การที่ ชิรายุกิจังเหลือหนึ่งแบบนี้เนี่ย มันก็ทำให้ไอ้ deck ที่เล่นไอ้ท่าเนี่ย มันถมหาชิรายุกิจังได้ยากขึ้นอะไรแบบนั้นนะเนาะ แต่ไม่รู้ว่ามันจะ ส่งผลอะไรมากมายขนาดไหน เพราะว่าเทเลเมนต์เนี่ยต่อให้มันโดน limit ไป เยอะขนาดนั้นนะ พอมันไปอยู่กับ Light Lord มันก็ยังถมหลุมได้เยอะอยู่ดี <laughs> ครับก็ ถ้าเกิดว่าเล่นบิว40 ใบก็น่าจะ ถมเจอมันได้ไม่ยาก เพราะว่าบางคนก็เล่น1ใบอยู่แล้วอะไรแบบนั้นนะครับ ก็รอดูกันไปเนาะแต่โดยส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าอยากให้ไปยิงไอ้ตัว ไอโกชาร์กอะไรแบบนี้มากกว่า หรือว่ายิงไอตัว combo piece ที่เอาไว้ทำ FTK มากกว่าแบบเนี้ยเนาะ จริงๆชิรายุกิจังก็เป็นหนึ่งใน combo piece ในการทำ FTK ท่านั้นนะแต่ว่า ไม่รู้สิผมรู้สึกว่ามันมีเป้าอื่นที่น่ายิงมากกว่า <laughs> ครับ ก็ประมาณนี้ครับกับตัวคลิป banlist รอบนี้ เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ